ก้ามเบรกหลังนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะของ Isuzu Elf นะคะ สอง เอส สองห้าศูนย์ นะคะ เจ็ดเก้า ตัวนี้นะคะ เราจะนำไปเซลกันนะคะ ก็สภาพมีสนิมนิดนึงนะคะ แต่เป็นเกาะเนื้อนอกนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปทำเซลกันค่ะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีปัญหานะคะ จะมีอยู่ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ หนักๆหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ เพื่อความชัวร์กันนะคะ จากจุดนี้มานี่นะคะ ยี่สิบห้าเซนนะคะ ตามที่เห็นนี้เลยนะคะ จากนี่มานี่นะคะ ยี่สิบห้าเซน แล้วก็ จุดนี้นะคะ โค้งมาเลยค่ะ โค้งมาถึงนี่นะคะ สามสิบสองเซนนะคะ ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็หน้ากว้าง เจ็ดเซนครึ่งนะคะ ก็เราลองอ วัดส่วนดูวัดดูนะคะ แล้วก็ดูว่าจุดยึดนะคะ จุดยึดของเรา ตรงกันประมาณนี้นะคะ